สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาอธิบายเรื่อง การให้น้ำในระบบสปริงเกอร์นะครับ ผมใช้ปั๊ม ยังไงแล้วก็ ท่อเมนยังไง แล้วก็สปริงเกอร์เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ครับรับชม พร้อมๆกันนะครับ แปลงตัวนี้ก็เป็นแปลงหญ้าแพงโกล่าครับที่ผมได้ปลูกกล้วย แล้วก็พวก มีไม้ไผ่แล้วก็มีมะพร้าว แล้วก็มีมะม่วงครับนี่ก็เป็นสวนผสมผสานของผมนะครับ นี่ครับ ท่านใดที่ ตามในคลิปก่อนๆก็พื้นที่ตรงนี้ก็ ที่ผมได้ลง ที่ผมปลูกในช่วงที่ฤดูฝนที่พายุเข้าช่วงนั้นนะครับ นี่ก็เกิดมาแล้วครับ พร้อมกับ สวนผสมผสานครับนี่ เดี๋ยวมาดูครับ นี่ก็จะเป็นระบบสปริงเกอร์ประมาณ6หุ่นนะครับ6หุ่น 6หุ่น แล้วก็ สายยางสีฟ้าๆนี่ก็เป็น6หุ่นนะครับ นี่ครับ ระยะการยิงนี่ เกือบ10 เมตรแล้วครับ ในราคา60 บาทนะครับ สปริงเกอร์นี่หาซื้อ ในตามท้อง ตลาดร้านเกษตรนะครับ นี่ก็ประมาณนี้ครับสปริงเกอร์ จะเป็นแบบนี้ น้ำออกดีครับน้ำออกสองทางหมุน360 องศาครับ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ส่วนท่อเมนนี่ ท่อเมนผมจะใช้1 นิ้วครับ ผมจะใช้1 นิ้วแล้วก็1 นิ้วลด6ครับ1 นิ้วลด4ก็ได้ครับ1 นิ้วลด4ลด6ก็ได้ครับส่วนปั๊มผมจะใช้ปั๊มซับเมอร์ดูดน้ำลึก30 เมตร18ใบพัดครับระยะการส่งนี่ไกลมากครับจากฝั่งตัวบ้านของผมฝั่งโน้นครับเป็นที่เนินสูง ก็ ในระยะการส่งนี่ประมาณ70 เมตรแหละครับคิดดูว่าพี่น้องระยะปั๊มซับเมอร์18ใบพัดนี่ คือว่าค่อนข้างที่จะ ใช้ได้เลยครับ ท่อเมนหลัก1 นิ้ว ปั๊มซับเมอร์ครับ ดูดน้ำลึก30 เมตรนะครับ การส่งระยะทางก็70 เมตรครับดูครับ กำลัง ความแรงของปั๊ม18ใบพัดนะครับ นี่ครับก็ไว้ใช้เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับคนที่จะปลูกหญ้าแพงโกล่าครับ คือผมจะใช้พวกสายยางแบบนี้ก็คือในการลากการเก็บนี่ก็จะง่ายนะครับ ใช้1หัวครับ ก็ยิงในระยะที่ ใช้ได้ครับในราคา60 บาท ในราคา60 บาท ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ พอใจเลยครับนี่ ในระยะความกว้างนี่ ได้เลยครับ ท่านใดที่มีความรู้ ที่ จะวางในระบบ น้ำนะครับน้ำให้หญ้าแพงโกล่าก็ลองเอาไปคิดเอาไป ศึกษาดูครับตามช่อง YouTube ต่างๆแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูล มาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ชมในเช้านี้ครับ ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มและก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มครับ สวัสดีครับ